เมื่อวานทางตำรวจสอบสวนกลางก็ยกทีมใหญ่ตั้งโต๊ะแถลง
อืม
วันนี้เราจะขออนุญาตสอบทานกับทางสอบสวนกลางเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราจะไปกันที่
พันตำรวจเอกภัทราวุฒิอ่อนช่วยนะคะเป็นผู้กำกับ5นะคะบกป.ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ดนัยสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับผม
ครับ
ค่ะ
ผู้กำกับครับ สอบถามอีกทีนะครับ ความ สถานะของตัวสมีแย้มเนี่ยเขาเป็นแค่ติดหญิง หรือติดพนันด้วย
ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับก็จากการเราสืบสวนมาทั้งหมดแล้วก็รวบรวมหลักฐานตั้งแต่เดือนธันวาคมครับแล้วก็จากการตรวจค้นจับกุมต่างๆนะครับ
ครับ
เรา ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าอดีตหลวงพ่อเป็นคนเล่นการพนันครับก็
ครับ
หลักฐานว่า มีความสัมพันธ์กับ ทางผู้หญิงครับ
ครับครับ
อืม
เราเจอแค่เส้นเงินจากหลวงพ่อวิ่งไปที่สีกาเก็นยังไม่เจอเส้นเงินจากหลวงพ่อวิ่งไปที่เว็บพนันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราเห็นพยานหลักฐานที่เราทำเนี่ยก็เจอเฉพาะหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
โอนเงินด้วยวิธีต่างๆเนี่ยให้กับสีกาเก็นครับ
ครับ ครับครับแต่เราเจอเส้นเงิน สีกาเก็นที่ไปพันกับเว็บพนันใช่ไหมฮะ
อันนี้เจอเส้นเงินชัดเจนครับผม
โอเคเป็นไปได้ไหมครับว่า
อืม
ทิดแย้มเนี่ยเขาไปยุ่งกับเว็บพนันผ่านสีกาเก็นเป็นไปได้ไหมฮะ
อืม
จากพยานหลักฐานที่เรามีตอนนี้ เรายังไม่มีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงขนาดนั้นนะครับ
อ๋อ
ครับพี่ดนัย
ครับครับ
อืม
ครับ
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตถ้าเป็นเรื่องของการติดหญิงเฉยๆ ปรากฏว่าในช่วงสั้นๆไม่ยาวมากไล่ตั้งแต่ปีกลมๆก็คือปี64เป็นต้นมา64 65 66ประมาณนั้นสัก 3-4 ปี เส้นเงินที่ตำรวจเจอเนี่ยจาก ทิดแย้มไหลไปที่สีกาเก็นทั้งโดยตรงทั้งโดยอ้อมเนี่ย มันหลายร้อยล้านนะ
อืมมันเยอะ
แค่ติดหญิงในช่วงสั้นๆ 2-3 ปีโอนไปให้ผู้หญิงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม
ขอนำเรียนพี่ดนัยอย่างนี้นะครับก็คือ เงินที่ท่านหลวงพ่อเนี่ยอดีตหลวงพ่อ โอนให้กับสีกาเก็นนะครับก็คือจะโอนตรงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาบัญชีของคนในวัดนะครับของ
ของเอกพจน์
จักรชัยศรีของจักรชัยฮะมาใช้เองด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็โอนผ่านพระเอกพจน์ด้วยครับก็จะเป็น3ช่องทางหลักๆที่โอนอยู่นะครับ
ครับ ครับเท่าที่พบมีทั้งโอนตรงไปที่สีกาเก็นมีทั้งโอนผ่านพระเอกพจน์
ครับ
และมีทั้งโอนผ่านสามีของหมอ
ครับ
หมอเตย
เตยก็คือ
ไม่
ชัดชัย
ผ่านบัญชีของ
ได้โอนผ่านสามีครับขออนุญาตพี่ดนัยครับไม่ได้โอนผ่านสามีหมอเตยครับเอาบัญชีสามีหมอเตยมาใช้เลยครับ
ฮะ ครับ
อ๋อสามีหมอเตยเป็นคนโอนเองเลย
เอ๊ะ
ใช่ไหมคะ
แต่มี
ให้พระหลวงพ่อโอนเองครับ
เอ๊ะแต่
แต่หลวงพ่อเป็นคน
ว่า ด้วยความเคารพ
ใช้บัญชีครับ
อ๋อเป็นคนใช้บัญชี
เหรอฮะเอ๊ะแต่ว่า
สามีหมอเตยอ๋อเปิดบัญชีแล้วมาไว้กับหลวงพ่ออืม
อ๋อเข้าใจแล้ว หมายความว่า
ครับครับใช่ครับ
ทิดแย้ม ใช้ชื่อของชัดชัยเปิดบัญชีใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วเป็นคนถือ
และเป็นคนถือเป็นคนถือ
ทำธุรกรรมเอง
รหัสถือ ATM หรือถือบุ๊กของชัดชัย
หลวง อดีตหลวงพ่อก็ ครับขออนุญาตครับอดีตหลวงพ่อเนี่ยให้ สามีหมอเตยเนี่ยไปเปิดบัญชีมาบัญชีหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เอามามอบให้กับหลวงพ่อครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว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 
อ๋อธุรกรรมหลวงพ่อจัดการ แทนสามีหมอเตยอืม
เข้าใจแล้ว
ครับครับ
เมื่อวานเส้นเงินจากทิดแย้มไปที่สีกาเก็นเนี่ย ที่นำเสนอเมื่อวานที่สังคมได้เห็นกันเส้นที่1ตรงจากทิดแย้มไปที่สีกาเก็นก็63ล้านบาทเศษ เส้นเงินที่
ครับ
2 113ล้านบาทเศษก็ผ่านอดีตพระเอกพจน์แล้วก็ไปที่สีกาเก็น เส้นที่3เนี่ยจากบัญชีของ ทิดแย้มเนี่ยแล้วก็ผ่านบัญชี ที่ใช้ชื่อชัดชัยเนี่ยแล้วก็ผ่านอีกทีไปที่สีกาเก็นก็เป็น3เส้นถูกไหมฮะ
ครับครับผมครับ
ใน3เส้นนี้ผมรวมเงินมันก็ประมาณสัก200กว่าล้าน ในช่วงสั้นๆนี้แค่ติดหญิงโอนให้200กว่าล้านเลยเลยครับถ้าปลายทางมันไม่ใช่เรื่องพนันนะครับ
ครับ
อืม
ก่อนนำเรียนพี่ในอย่างนี้ครับ หลังๆเนี่ยเริ่มมีการ ใช้ว่าต่อรองมากกว่ามีการต่อรองเพื่อให้
ต่อรอง
อดีตหลวงพ่อโอนเงินให้ครับ
อ๋อ
ต่อรองหรือแบล็กเมย์
ผมใช้ว่าต่อรองดีกว่านะครับ
อ่ะสีกา
โอเค
เพราะว่า
เกตต่อรองอืม
โอเค ต่อรองให้ ทิดแย้มจำเป็นต้องโอนเงินให้หลายครั้งเยอะๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผู้กำกับ ใช้คำเพราะจังต่อรองแต่จิ๊กโก๋เขาเรียกแบล็กเมย์นะ
แบล็กเมล์
ครับ
<laughs> อ่ะโอเคโอเคต่อรองต่อรองนะครับ โอเคต่อรองกันหลายครั้งเลยครับได้ไปเป็น200-300 ล้านเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
คือขออนุญาตนะครับพี่นายครับ ขออนุญาต เล่าวิธีต่อรองเขาหน่อยหนึ่งครับเขาอ้างกับอดีตหลวงพ่อนะครับเล่าอดีตหลวงพ่อว่า
ครับครับ
เขาติด เงินของ คนอื่นอยู่แล้วเจ้าของเงินเนี่ยก็ยึดโทรศัพท์ไปนะครับ
เออ
แล้วก็กลัวว่าโทรศัพท์ที่โดนยึดเนี่ย ภาพต่างๆที่เคย หาคลิปไว้อะไรเนี่ยคลิปเสียงคลิปอะไรที่อัดไว้เนี่ยกลัวว่าจะหลุดไปทีเนี้ยจำเป็นต้องเอาเงินเนี่ยไปไถ่โทรศัพท์คืนไปชำระหนี้เพื่อเอาโทรศัพท์คืนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ใช้วิธีการต่อรองอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นข้อ
ครับ โอ้ครับ
เป็น ทั้งอดีตหลวงพ่อทั้งสีกาเก็นให้การเป็นตรงกันในส่วนนี้นะครับ
ใช้วิธีต่อรองแบบนี้ครั้งเดียวหรือใช้มาตลอดฮะ
ทำหลายครั้ง
ใช้มาหลายครั้งครับ
อ๋อทำหลายครั้ง
ใช้หลายครั้งจึงได้ไปเป็นร้อยล้านว่ากันงั้นเถอะ
ครับแล้วก็ขออนุญาตที่มีพยานหลักฐานที่เพิ่มเติมก็คือ มันมีอยู่ช่วงประมาณช่วง น่าจะช่วงเดือนกันยาครับก็เลยมีการพูดคุยเจรจากับสีกาเก็นแล้วก็ มีการทำหลักฐานการกู้ยืมขึ้นบางส่วนนะครับแล้วก็
อืม
ให้สีกาเกนทุบทำลายโทรศัพท์ทิ้ง
ครับ
นะครับ
อืมครับไอ้ขั้นสุดท้ายเนี่ยถึงขั้น เรียกมาคุยต่อหน้าแล้วก็เรียกให้ทุบโทรศัพท์ต่อหน้าให้เห็นเนี่ยนะครับไอ้ครั้งนั้นเนี่ย ทิดแย้มเสียเงินไปเท่าไหร่ฮะไอ้ครั้งนั้นน่ะ
จ่ายไปเท่าไหร่
ครั้งนั้นเรายังไม่มีหลักฐานว่าเสียเงินนะครับแต่ว่า เริ่มมีทางผู้หญิงเริ่มหนักขึ้นก็คือมีการส่งจดหมายฝากถึงอดีตหลวงพ่อครับ ก็เลยต้องอดีตหลวงพ่อก็เลย มีการเรียกมาคุยครับ
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะมีการทุบโทรศัพท์ทิ้งนะครับ สีกาเกนได้ไปโอนข้อมูลที่ตัวเองเก็บไว้เนี่ยไว้โทรศัพท์เครื่องอื่นไปแล้วครับ
อ๋อย้ายข้อมูลถ่ายออกไปเอาไว้แบล็กเมย์ต่อ
อ๋อ มีการ ก๊อปปี้คลิป
ครับครับครับ
ก๊อปปี้คลิปเอาไว้หมดแล้วว่างั้นเถอะ
ครับ
เอ๊ะไอ้หลักฐานที่เอาไปใช้ต่อรองนั้นน่ะนะครับหรือแบล็กเมล์นั้นน่ะนะครับมันเป็นคลิปที่เกิดจากการวิดีโอคอลหรืออย่างไรครับ
ตอนนี้เรายังไม่เห็นหลักฐานตัวนี้นะครับแต่จากการพูดคุยกับหลวงพ่อครับก็เป็นวิดีโอคอลซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่
อืม
สีกาเกนอาบน้ำอยู่ห้องน้ำครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อ
ก็วิดีโอคอลกันณขณะที่สีกาเก็นอยู่ในห้องน้ำกำลังอาบน้ำอยู่ประมาณนั้น
เราอาบน้ำอยู่ด้วย
ครับ
แต่ทางตำรวจยังไม่ได้คลิปวิดีโอคอลชุดนั้นมาใช่ไหมครับ
ยังครับยังครับอันนี้จากคำให้การของหลวงพ่อนะครับอดีตหลวงพ่อนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับในมือถือของสีกาเก็นที่เรายึดเอาไว้ตรวจเข้าไปก็ไม่เจอคลิปวิดีโอคอลใช่ไหมฮะ
เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับเป็นเครื่อง ซึ่งเขาใช้ปัจจุบันครับตอนนี้เรากำลังประสานกับสอท.เพื่อจะขอข้อมูล ที่สำรองไว้ของโทรศัพท์สีกาเกนครั้งโดนจับคดีการพนันครับ
อ๋อครับเมื่อเดือนธันวาคมสีกาเก็นเขาเคยโดนจับเรื่องไอ้เว็บพนัน ครั้งนั้นไซเบอร์เขาก็ยึดไอ้ตัวมือถือเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีทั้งมือถือ
อืม
iPad นะครับ
อ๋อ iPad
โอเคโอเคด้วยความเคารพครับ ได้เรียกแฟนหนุ่มของสีกาเก็น ที่ชื่อบุญทเลศเนี่ยบุญทเลศบุญเรศเนี่ยนะครับ มาสอบถามอะไรบ้างไหมครับ ไปส่องในแท็บเล็ตไปส่องในคอมพิวเตอร์ไปส่องในมือถือของแฟนหนุ่มที่ชื่อบุญเรศเอา
บุญเรศ
บ้างหรือไม่ครับ
ขออนุญาตนำเรียนที่ในอย่างนี้นะครับก็ในส่วนบุญเรศวันนั้นเนี่ยที่เราได้เชิญตัวมาซักถามปากคำเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าในทางข้อมูลที่เรามีหรือจากการซักถามปากคำเนี่ยเรายังไม่เห็นความเชื่อมโยงว่าบุญเรศเนี่ยมีส่วนรู้เห็นหรือมีส่วนช่วยหรือยักยอกเงินจาก รับเงินจากท่านเจ้าวาดครับ
อ๋อครับครับหมายความว่าบุญนเรศแฟนหนุ่มของสีกาเก็นปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่แฟนของตัวเองไปต่อรองรีดเอาเงินจากทิดแย้มแกบอกว่าแกไม่รู้เรื่องเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่รู้เรื่องครับ
แล้วผู้กำกับเชื่อไหม
ผมก็คิดว่าคนที่อยู่ด้วยกันก็น่าจะรู้บ้างแต่ว่า ในทางหลักฐานเรายังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงได้ครับ
อ๋อขาดหลักฐานอืม
โอเคเข้าใจ โอเคไอ้ตรงนี้ก็เข้าใจ
อืม
ขณะนี้ ในส่วนของสีกาเก็น ในทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็มาจบลงตรงนี้ยังค้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าในส่วนยักยอกเงินวัดในส่วนของสีกาเก็นข้อหา สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐก็คือเจ้าอาวาสในการยักยอกเงินวัดนั้น ในสำนวนในส่วนนี้อาจจะสรุปได้เร็วใช่ไหมครับ
สำนวนส่วนนี้ก็คือเป็นสำนวนเดียวกับอดีตเจ้าวาดครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นสำนวนเดียวกันนะครับก็ตอนนี้ก็คือเรามีเวลาทำงานในคดีนี้นะครับ ประมาณ 84 วันก็คือ7ฝากครับก็อยู่ใน อำนาจการฝากขังครับผม
ครับครับสองคนนี้จะอยู่ในสำนวนเดียวกันก็คือเป็นเจ้าอาวาสก็ถือเป็นเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานยักยอกเงิน ส่วนสีกาเก็นก็เจอข้อหาสนับสนุนเจ้าที่ยักยอกเงินประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคอยู่ใน
ครับอาจจะเดี๋ยวหลังจากนี้คณะกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเงินด้วยหรือไม่ครับ
อ๋อ
ฟอกเงินยักยอกเงินของวัด เข้าข่ายฟอกเงินได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับได้เลยครับ
ใครที่รับเงินที่เกิดจากการยักยอกวัดเนี่ยแล้วก็ไปใช้จ่ายไปทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะสามารถตั้งข้อหาฟอกเงินได้ด้วย ทีนี้ผมสงสัยอยู่นิดหนึ่ง เมื่อวานที่ตำรวจโชว์เส้นเงินนะเงินจากแหล่งต่างๆ329ล้านบาทไหลไปที่บัญชีของทิดแย้ม จากนั้น จากบัญชีของทิดแย้มไหลไปที่อดีตพระเอกพจน์113ล้าน แล้วก็มีเส้นเงินจากอดีตพระเอกพจน์ไหลไปที่สีกาเก็น213ล้านส่วนต่างอีก100ล้าน มันมาจากไหน
ขออนุญาตนำเรียนพี่ยังไงอย่างนี้นะครับคือวิธีการยักยอกของอดีตเจ้าวาดมีอยู่2รูปแบบหลักๆนะครับ
ครับ
ก็คือ รูปแบบที่1ก็คือ เอาเงินสด จากกิจกรรมต่างๆเช่นงานประจำปีนะครับ
ครับ
ไปเก็บไว้ที่กุฏินะครับเป็นเงินสดนะครับ
ครับ
ส่วนที่2ก็คือ ทำหลักฐานการเบิก เป็นเงินสดหรือสั่งให้เบิกและเข้าบัญชีตัวเองโดยเบิกจากเงินบัญชีของวัดนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยได้คุยกับพระเอกพจน์แล้วก็คือ ทางอดีตของพ่อเนี่ยให้เป็นเงินสดนะครับให้เป็นเงินสดแล้วก็ให้ทาง อดีตพระเอกพจน์เนี่ยนำไปเข้าบัญชีครับ
อ๋อครับ
หรือไม่ก็อาจจะโอน ฝากโอนตรงไปยัง อรัญญวันเลยครับ
โอเค
อืม
หมายความว่าจากทิดแย้มไปที่อดีตพระเอกพจน์มีทั้งใช้ระบบการโอนเข้าบัญชีและมีทั้งการเอาเป็นเงินสดไปให้อดีตพระเอกพจน์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดังโห เส้นเงินในระบบธนาคารที่เจอจากทิดแย้มไปที่เอกพจน์เนี่ยมันแค่113ล้านแต่พระเอกพจน์โอนให้สีกาเก็น213ล้านอีก100ล้านเป็นเงินสดๆเหรอครับ
ขออนุญาตเรียนพี่อะไรอย่างนี้นะครับ วัดไร่ขิงนะครับก็จะมีการจัดงานประจำปีอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ค่าเช่าแผงร้านค้าเนี่ยต่อปีเนี่ยประมาณ 30 ล้านนะครับ
ครับ ครับ โอ้เยอะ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 
อืมอืม
ซึ่งตั้งแต่ปี63ถึง67เนี่ย
ครับ
จากการ ตรวจบัญชีของ เจ้าที่ปปทนะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีเงินสดที่ ได้จากการเช่าแผงร้านค้านะครับ
อืม
ประมาณ200 ล้านที่ไปเก็บไว้ที่
อืม ครับ
เจ้าวาดซึ่งไม่รู้เลยว่าเจ้าวาดเอาไปใช้
ครับ
ในกิจการใดครับ
อืม
ครับครับอ๋อเข้าใจละเงินสดๆก็เยอะเงินสดๆก็เยอะไม่ใช่แค่เงินในบัญชีวัดอย่างเดียวแต่คราวนี้
เป็นเงินสด ฝากไว้เป็นเงินสดอืม อืม
อดีตพระเอกพจน์กับฉัตรชัย สามีของหมอเตยเนี่ยสองคนนี้ จะ ปรากฏ เป็นผู้ต้องหาอยู่ในสำนวนเดียวกันกับทิดแย้มกับสีกาเก็นด้วยไหมเนี่ย
นำเรียนที่อะไรอย่างนี้ครับตอนนี้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ พยายามรวบรวมพยานหลักฐานทุกมิตินะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่ามีใครมีส่วนร่วมหรือส่วนรู้เห็นในตรงไหนก็ต้องรับในส่วนนั้นไปครับ
แต่ในเบื้องต้นเมื่อเส้นเงินที่เกิดจากการยักยอกมันผ่านเอกพจน์มันผ่านฉัตรชัยแล้วก็ไปที่สีกาเก็นถ้าเราดำเนินคดีสีกาเก็นก็ต้องดำเนินคดีด้วยข้อหาเดียวกันกับเอกพจน์แล้วก็ฉัตรชัยด้วยถูกต้องไหมฮะโดยตรรกะกฎหมายถูกไหมฮะ
อันนี้เรากำลังสอบสวนนี่ครับเพราะว่าเราการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการสนับสนุนหรือเป็นการ ทำเพราะว่าเป็นหน้าที่หรือเปล่านะครับ
อืม
ครับ ครับครับโอเคได้ครับได้ครับส่วนเรื่องของหมอเตยผมจะยกยอดไปคราวหน้าดีกว่าผู้กำกับให้มีข้อมูลที่เพิ่มเติมมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับในชั้นนี้เอาเฉพาะตัวสีกาเก็นก็แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณมากครับผู้กำกับครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับพี่อนันต์สวัสดีครับ คุณมนัสครับผมครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พันตำรวจเอกภัทราวุฒิอ่อนช่วยค่ะผู้กำกับ5บกป.ค่ะอืม
บอกแล้วไง อย่าเอาพระไปถวายอย่าเอาเงินไปถวายพระ อย่าเอาเงิน ไปถวายวัด
เออ
เอาเงินไปบริจาคสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลดีกว่าไหม
เออ
เอาเงินไปให้ทุนการศึกษาเด็กๆดีกว่าไหม
โอ้โหค่าเช่านี่เก็บกัน 200 ล้านเลยนะแล้วเก็บเป็นเงินสดๆในกุฏิเลยนะ
โอ้โห อ่ะพอละ